สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องเด้อ
พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน
กินข้าวแล้วพี่น้อง
น้องไปกันเด้อ
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
กลัวหมูขี้หินก่อน
แกงหัวใจหมูพี่น้อง ตำบักถั่วเนาะปิ้งปลา
เรา
เปิดชมดู
สบายดีพี่น้อง กินข้อพี่น้อง
ข้าวได้ไหม ข้าวได้ไหมบ่ไก่
เอากินกิน
กินข้าวนำกันตอนแลง
นะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันตอน แลงๆเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆแล้วเนาะ
เมื่อก่อนด้านด้านนะยันเขาอยากกินเหล้า
อ้าว
เพราะว่ามัน เอาเมื่อให้น้องชายน้องชายรถถือรถไทยอีก
เออ
เอาไม่เอาควาย
กินข้าวแล้วจังเมื่อก็บ่
เอออืม นั่นคือยาง
มาพี่น้องมา
เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเด้อ
<laughs> เอาไก่เพิ่นเมื่อพี่น้องบอกให้ บอกให้กินข้าวนำเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้อง
อ้ามคือว่าอะไร ใบหรือไม่เนี่ย
หมากหรือไม่
ว่า ว่าอะไรอ่ะ ใบหรือไม่อ่ะ อืมไปกิน
เงิน
สบายดีพี่น้อง ฮะ
เงิน
กินข้าวเย็น
จะไปแล้วนะ ว่า
ฮะ
ก็อุ่นมาเป็นเอง
มันเย็นมันเย็น
โอเค
มันกินด้วย
มันคันแรกนะ
แม่เฒ่าอยากหัวใจพี่น้องจัดให้เพิ่นอีก
ตั้งปลาหลายหลาย
ช่วงที่เฮามาเพิ่นอยากหยังก็คันพอมีเนี่ยก็ซื้อให้เพิ่นพี่น้องช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันก็บ่ได้ราคาแพงปานใดดอกพี่น้อง โลละร้อยแหละพี่น้องหัวใจก็ซื้อ ไว้ตู้เย็นให้เพิ่นแหน่เนาะพอได้เวลาเฮาบัดเฮาบ่อยู่นะพี่น้อง ก็พอได้ให้เพิ่นเฮ็ดกินกับลุงแหละพี่น้อง บางทีเมื่อดำนาอยู่บ้านเนาะ มามาพี่น้องกินข้าวแลงกัน เอาไว้ ไป สบายดีพี่น้อง ข้าวแลงกันพี่น้อง
บนปลา
ตำบักถั่วเนาะ ลองแกงนี่ก่อนพี่น้อง
อืม
ไปหู
อืมกินบ่
ลองเล่นนี่เด้
หวตะปูก็
อืมขออนุญาตด้วยพี่น้อง บ่กิน
อ่ะ
แต่บ่ได้ยำ ตึก
บางอย่างคนบางอย่างเลย
อ่ะ
แบบเอา
เขายำมันยากเลยอยากหัว อ่ะที่ปอกชิ้นมาได้
เดี๋ยวเรากินหนัง
เอาบ่วงตักตักมาแล้วดิ
อืม ลองกลางไหม เห็นบ่
ปลาปากบ่
เขา เห็นบ่
มึงกินมากินเลย
ข้าวมัน
คมมันเป็นอะไร ชิมมันก่อนพี่น้อง
ก้างอะไร
ข้างบนแล้วกินอะไรบ้างในเนื้อมัน
อืม มันก็แซ่บอยู่พี่น้อง โคตรแซ่บเลยปลา
ปลาข้างไร
มันพอดีเจ็บพุ่มเลยอ๋อ ปลาทะเล ก็อยากปลากระพงเลย ตอนนี้ไป ไปเที่ยวเนาะ คือยากกิน มันหน่อยหรือเปล่า
ข้างลาย
ปลากระพงราดพริก
พาเรื่อง ห้ามปันข้างลาย อยู่กัน ลง
ดอกไม้ที่เสียเย็นอะ ดอกไม้จ้ะ
นะ ต้องลาไปแล้ว
ฮะ
ต้องสี อืม ต้องสีหน่อยด้วยนะเนาะ
นี่ยา
ปีหน้าก็จะเก่าบ่ได้ปานนี้
อืม มันบดบ่ละเอียดเนาะ
เขาใส่ใหม่ไปแล้วเนาะ
อืมครับ
แต่เก่าบ่ปานนี้
โอเคมาก
อืมว่าแล้วเปลี่ยนบัญชีใหม่แล้ว กด
ใช่
ตาน้ำ น้อย เอาเด็กจบไปเดียว
อ่ะ
โอ้ย
ว่ามันเสียมาพอเอา
หึ
มันมาแนวเอา
ไม่แก่ไม่แก่
อยาก
ไม่แก่ลูก ไม่แก่
ไปเจอพวกคุณ
ฮะ
พวกคุณนะ
ก็เบิ่งกันนะ
ไม่เป็น
ไปไหมเนาะ
ว่าถึงว่าคือมาเปิด
รู้ว่า
จงโเอามา เฉย
ทำไมคนเบิ่งนะ มันก็ได้
ตอบตอบ ตอบมาหัว
ว่าผมไปที่บ้านนี่
อืมปล่อยมัน จ้องตามมัน
ปลา
ปลานี่มัน
กลางลาย
มันนัว ปลานิ่มันโพด
เดี๋ยวกลางระวังเลยไหมเอ้ย
เอาใบกินซีมันเอา มันมันกรอบๆสิ
ปลานั่นก็ก็
อัน
มาเตี้ยเนาะ
แต่
อืมอืม เตี้ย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 
เจ้าลูกพิษ
กินบ่
อืม ออกขึ้น
ยัง เดี๋ยวว่าไปโอ้ยเหนียว กินไปละ มาพี่
เสียอายนั่น ภาคกระเดือนพี่น้อง
นางมันเหนียวอยู่จริง
กะลาย นะครับ เจ้าหน้าที่แหละ
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง
อุ้มไม่แต่สีหินเขาขึ้นครับ
สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
บายดี เดิน
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
อะไรพี่น้อง
ผ้ากระเหลื่อมเพราะผ้าพี่น้องเอ้ย